จะไปดูตัว โอเคค่ะ นี่ แบตเตอรี่ นะคะ ฟันแบตเตอเลี่ยนค่ะ ก็จะมีอยู่สี่ขนาดนะคะ ชิ้นต่อไปจะเป็นหวีนะคะ หวีรองซอยนะคะ ให้สองชิ้นค่ะ ตัวต่อไปจะเป็นน้ำมันกับแปรงนะคะ ไว้สำหรับทำความสะอาดแบตเตอเลี่ยนนะคะ ที่ปรับกำลังไฟของแบตเตอเลี่ยนค่ะ นี่ เอามาไขตรงนี้นะคะ เสียบลงไป เสร็จแล้วก็ไขค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นตัวปิดเปิดนะคะ อ่า จะมีทั้งหมดสามสีนะคะ สีเหลืองค่ะ สีดำค่ะ